สวัสดีค่ะ สูตรหวยเข้าทุกงวด ก็มาถึง EP ที่ 8 แล้ว ก็เกือบจะครบ 9 สูตรสำหรับการหาเลขเด่นบนล่างแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาถึงสูตรที่ 8 วิธีคำนวณบอกเลยว่านำหน่วยบนบวก 10 ล่างบวก 1 ที่เป็นเลขคงที่ และนำตัวเลขตัวสุดท้ายไปเดิน 3 ครั้ง ทีนี้ หลักหน่วยบนก็คือเลข 4 เนาะ 4 1 4 3 มาบวกกับ 10 ล่าง เราจะต้องทบทวนสูตรนะว่าสูตรมันเข้าหรือเปล่า ทุกสูตรเลยมีทั้งหมด 9 สูตร ถ้าหากว่าสูตรไหนน่าจะเข้าดีในช่วงขณะนั้นก็นำสูตรนั้นไปเล่นเนาะ 10 ล่างก็จะต้องเป็น 4 4 8 7 บวกด้วย 1 ที่เป็นเลขคงที่ 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 1 ก็เป็น 6 8 บวก 4 เป็น 12 12 บวก 1 ก็เป็น 13 นำเลข 3 ไปเดินนะ 3 บวก 7 เป็น 10 10 บวก 1 เป็น 11 เดินกันต่อเลย 9 0 1 เข้าไหมเอ่ย เข้า 1 6 7 8 เข้าไหมเอ่ย เข้านะ เข้า 8 เข้า 8 ล่าง 8 ล่าง ก็ทีนี้ 3 4 5 เข้า 3 บนนะ 1 2 3 นี่ก็คือ วิธีที่จะคำนวณสูตรที่ 8 นะคะ สูตรที่ 8 นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ทดลองไป 10 กว่าครั้ง 10 งวดก็เข้าไปแล้ว ก็คือไม่เข้าแค่ครั้งเดียวอะค่ะ ตามที่ทดสอบนะ ก็ลองไปใช้ดู สำหรับสูตรที่ 8 ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำครั้งถัดๆไป แล้วเราจะไม่เล่นกันแบบมั่วๆแล้วนะ ไม่เสี่ยงแล้ว เราจะเล่นกันแบบมีหลักการ เลข 3 ตัวเนี้ยที่เดินไปเนี่ย มันเป็นเลขที่มี สิทธิ์ที่จะเข้าแน่นอน คุณสามารถที่จะนำไปปักหรือไปวิ่งได้ ลองดูนะคะ ลองเลือกเลขที่ตรงกับใจคุณ ขอบคุณมากค่ะ